สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ninnin Blacklist Secret อีกครั้งนะคะ ก็จากที่เพื่อนๆเนาะ request กันมาเยอะมากว่าอยากจะเห็นห้องนอนของ ninnin อยากจะให้ทำ room tour พาดูในห้องหน่อยว่านินจัดสรรปันส่วนในห้องยังไง ซึ่งแบบนินก็ค่อนข้างทำใจอยู่นานเพราะว่าห้องนิน เป็นห้องนอนที่ไม่ได้สวยหรือว่าไม่ได้แบบ perfect หรือเป๊ะอะไรมาก เป็นห้องนอนเล็กๆธรรมดาธรรมดานะคะแล้วก็ของเยอะมากแล้วก็รกมากๆ คือทุกครั้งที่คุณแม่เข้ามาจะต้องแบบอีนินห้องรกอีกแล้วอะไรเงี้ยคือโดนด่าตลอดคืออะไรอ่ะก็ไหนๆเพื่อนๆก็ขอมาแล้วก็ พาไปดูกันหน่อยแล้วกัน หมดเปิดประตูห้องเข้ามานะคะ สิ่งแรกที่จะเจอก็คือจะเป็นเตียงนอนนินนะคะ แต่ว่านินจะมาเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนฟึบ โอเค ถ้าหันมาทางซ้ายเนี่ย ก็จะเจอเป็นโซนเครื่องประดับนี้นินซื้อมาเป็นเหมือนแบบบอร์ดไม้อัดอะค่ะ ซื้อจากไดโซแค่ 60 บาท เท่านั้นเอง แล้วก็เอาต่างหูต่างๆนานาของนินปัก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 ไว้ แล้วก็ข้างบนก็เป็นเหมือนกับไอ้ตัวติดผนังธรรมดา แล้วก็เอาสร้อยแขวนไว้นะคะ เครื่องประดับของนินส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ Forever 21 เพราะว่ามันถูก แล้วก็สวยด้วยนะ ก็มีต่างหูพวงมาลัยนะคะ น่ารักมาก ส่วนชั้นนี้นินชอบมากเลย นินซื้อมาจาก Home Pro นะคะ มันเป็นชั้นเหมือนชั้นลิ้นชักแบบเนี้ย แล้วก็ข้างล่างเป็นล้อ นี่นะคะ เป็นชั้นเรียงเรียงเรียงก็จะเก็บพวกแบบเอกสารต่างๆ แล้วก็ชั้นนี้ก็จะเป็นแว่นก็จะเป็นแบบพวกแว่นต่างๆ แว่นกันแดดอะไรอยู่ในนี้นะคะ วางเรียงเรียงซ้อนกันไป ถัดมาตรงนี้นะคะ เป็นโซนที่นินนั่งบ่อยที่สุดในห้องก็คือโซนโต๊ะทำงานของนินนะคะ โต๊ะนี้ซื้อมาจาก Index Living Mall นะ สีขาวๆเนี่ยที่เป็นชั้นราคาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว ตรงนี้ก็แอบมีแก้วนะคะ ที่นินเอาไว้ใส่พวกแหวน แล้วก็ใส่นาฬิกาที่นินใส่ประจำนะ ตอนนี้ชอบใส่ของอันนี้มาก Mem Watch นะคะ นาฬิการุ่นนี้ก็คือแบบหน้าจอหน้าปัดมันจะแบบกลับหลังกันอะ มันจะเดินย้อนหลังนะคะแปลกดีชอบมากๆก็มาเป็นคอมพิวเตอร์ของนินเนาะ ก็ ส่วนหนังสือแล้วก็สมุดที่นินเอาไว้ใช้จดพวกงานต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ก็เป็นพวกปากกงปากกา ขวดนี้กับแก้วนี้ก็ซื้อที่ Index เช่นเคยนะคะ จะสังเกตว่าของนินค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ แต่นินจะจัดการโดยการเอาทุกอย่างซ่อนเข้าไปอยู่ในชั้น พวกนี้นะคะ ในชั้นในกล่องพวกนี้นะคะ แล้วก็ใช้วิธีการใช้แบบผ้า ในการปกปิดสิ่งชั่วร้ายนะคะ จะไม่มีใครเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างนี้ ถ้าเอาขึ้นมา ก็จะแบบดูค่อนข้างรกมาก ช่องนี้ก็จะเป็นพวกเก็บแบบ สายชาร์จแบตอุปกรณ์กล้องต่างๆ อะไรแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็มีกล่องพวกเครื่องสำอางบลาบลาบลาอยู่ตรงนู้น แต่ถ้าเอาผ้าคลุมไว้ก็ไม่มีใครเห็นนะคะ อ่ะถัดมาตรงนี้คือไฟ softbox ที่นินเอาไว้ใช้เวลาถ่ายพวกแบบทำรีวิวทำอะไรอย่างนี้แล้วในห้องนินค่อนข้างมืดก็ต้องใช้ไฟช่วยนะคะ ซึ่งไฟตัวนี้ซื้อมา 2,000 กว่าบาท รวมขาตั้งรวมตัว softbox แล้วอาจจะเห็นได้ว่ามันแบบ เป็น softbox ที่กางแล้วไม่ตึงอะ่ะเพราะว่าคุณหลอกดาวค่ะดิฉันสั่งจาก Lazada ขอเมาเลยแอบเมาตรงนี้เลยโกรธมากๆ คือแบบนางหลอกนินน่ะคือเป็น softbox ที่กางไม่ได้จริงอ่ะเป็น softbox ปลอม แล้วนินจะต้องเอาแบบเทปกงเทปกาวมาพันหาอะไรมาดามเองมันก็เลยดูยับยุยี่แบบนี้ดูไม่ตึงนะคะ โกรธมาก Lazada ใครจะสั่งของนะ ให้ระวังไว้หน่อยก็ดีนะคะ ลองเช็คดูดีๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเตียงของนินนินจะชอบผ้าปูที่นอนที่เป็นสีขาวหรือสีล้วนเท่านั้นนินไม่ชอบอะไรที่เป็นแบบลายการ์ตูนหรืออะไรทั้งสิ้นเพราะนินรู้สึกว่าแบบมันหลับไม่สบายรู้สึกมันปวดหัวเห็นแล้วแบบมันลายตาแล้วมันก็ค่อนข้างเข้ากับห้องนินค่อนข้างยากนะนินส่วนใหญ่จะชอบคุมทุกอย่างให้เป็นสีขาวเตียงสีขาวผ้าปูที่นอนสีขาวนะคะ ช่วยทำให้ห้องกว้างขึ้นนะคะ ตรงนี้เป็นโซนเสื้อผ้าของนิน ซึ่งเมื่อก่อนสมัยมัธยมแค่ตู้นั้นตู้เดียวก็พอ แต่พอโตมาปุ๊บเริ่มมีเงินซื้อเสื้อผ้าเป็นของตัวเองก็เสื้อผ้าก็จะเยอะขึ้นประมาณนี้นะคะ ดูได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาวกับดำเนาะที่นินชอบใส่ ชอบราวแขวนผ้านี้อย่างหนึ่งคือข้างล่างเป็นแบบนี้นะคะ ลิ้นชัก ที่ เริ่มจะยัดไม่เข้าแล้วนะคะ ก็เป็น บิกินี่ของนินต่างๆนานาก็จะอยู่ใน ลิ้นชักนี้ ดูดิ คือบิกินี่เยอะมากจนแบบมันล้นจนแบบ มันไม่สามารถจะ อยู่ในลิ้นชักนี้ได้แล้ว ตรงหัวท้ายก็จะห้อยกระเป๋าพวกนี้ไว้เนาะ กระเป๋าที่นินหยิบใช้บ่อยๆ ก็จะเป็น ทอลาล่านะคะ รุ่นนี้เลยไลเล่ ทอลาล่าทุกใบ นี่ก็ ทอลาล่าเหมือนกันนะคะ <laughs> ในนี้ก็ทอลาล่าอีกเช่นเคย ตัวเสื้อผ้านินจะขอไม่เปิดนะคะ เพราะว่าถ้าเปิดออกมาเนี่ยอาจจะระเบิดออกมาได้เนาะ ตรงนี้นินก็ห้อยกระโปรงกระเป๋าก็ว่ากันไป ตรงนี้ก็เป็นชั้นเครื่องสำอางต่างๆที่ยังไม่ได้แกะใช้อีกเช่นเคยนะคะ ก็จะอยู่ในนี้หมดเลย คือกระเป๋าที่แบบ เป็น travel set ของนิน คือถ้านินจะเดินทางปุ๊บก็นินไม่ต้องจัดเพิ่มนินก็ยกกระเป๋านี้ เข้ากระเป๋าใบใหญ่แล้วก็หิ้วไปได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นที่ใส่ของต่างๆ contact lens มีดโกนไฟฟ้า สำลีชอบมากสำลีของ 7-Eleven นะคะนี่ก็จะเป็น แก๊งยาทาเล็บ อยู่ในนี้นะโต๊ะเครื่องแป้งของนินนะคะก็คือมุมนี้ขอบคุณกระจกบานนั้นจากพี่แม่มดนะคะพี่แม่มดอุทิศให้นินจริงมุมนี้ค่อนข้างแบบดูเหมือนมันรกมากนะแต่มันรกอยู่ในที่ของมันนะ ก็วิธีการจัดการก็คือใส่ชั้น แล้วก็หากล่องมาใส่ให้มันเป็นระบบระเบียบนะคะลิปก็คือลิปอะไรอย่างเงี้ย โซนลิปก็คือโซนลิปแล้วก็ใส่ในลิ้นชักให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะรกในที่ของมันค่ะลิปสติกของนินนินชอบตรงนี้มากหมุนเพลินมาก นินซื้อไอ้แผ่น ทำเค้กอะจาก ikea มาเราก็ซื้ออันนี้ ตัวช่องใส่กางเกงในจาก Global House แล้วก็มาวางแล้วก็เอาลิปสติกต่างๆใส่ลงไปในนี้ แล้วก็สามารถหมุนได้นะคะชั้นนี้ก็จะเป็นรองพื้นต่างๆแป้งต่างๆแป้งฝุ่น แปรง แต่งตา แปรงปัดหน้า สุสานฟองน้ำ blush on contour shading ต่างๆนานานะคะแล้วก็มีแบบที่ยังไม่ได้แกะอีกแล้วนะคะของ Golden Rose นะแล้วก็พวก Eye Shadow ต่างๆนานา Eye Shadow ที่ไม่ค่อยได้ใช้จะเอาใส่ในกล่องนี้ แล้วก็ primer เยอะมากเป็นคนชอบลอง primer เพราะว่าเราเป็นคนหน้ามันแล้วก็รูขุมขนกว้างเลยชอบที่จะลองว่าอันไหนมันดีอะไรเงี้ยเนาะคอนซีลเลอร์นี่ก็คอนซีลเลอร์นะคะ ลิป ของ 4U2 ที่ทำร่วมกับ blogger นะคะอายไลเนอร์ต่างๆนานา ไฮไลท์สำหรับเขียนใต้ตาพวกไฮไลท์ที่เป็นสีขาวๆอะไรเงี้ย ดินสอเขียนคิ้วนะมาสคาร่าค่ะมาสคาร่า ลิปนางเงือกจัดห้องให้นางอยู่คนเดียวเลย แล้วก็ที่ดัดขนตาต่างๆอันนี้จิปาถะนะคะก็มีทั้ง <laughs> อายไลเนอร์แบบสีๆปัดแก้ม ลิปสติกของขวัญวันแต่งงานพี่ป่าน แล้วก็อายไลเนอร์ที่เป็นสีลิปสีประหลาดมนุษย์จะมาอยู่ในนี้นะคะอันนี้ของพวก JCat cushion เธอแป้ง Maybelline ลิปมัน นี่ก็ลิปมันนะคะตอนนี้ชอบใช้ของ ลัดดาเป็นพิเศษกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะชั้นนี้กับกระจกดีซื้อจาก Index Living Mall เช่นเคยนะคะเขาไม่ได้สปอนเซอร์เนาะเราเสียเงินซื้อล้วนๆนี่ก็จะวางอายแชโดว์ที่แบบไม่มีที่จะเก็บคือไม่มีที่จะเก็บจริงๆคือวางแบบซ้อนๆกันไปตรงนี้ก็เป็นหวีหวีใส่อยู่ในแก้วน้ำหอม โซนน้ำแร่แล้วก็พวก cleansing ที่นินชอบใช้คือ New Formula แต่แบบจะหมดแล้วนะคะ เหลือนิดเดียว แล้วก็ใช้สลับกับนิกตัวนี้บ้างตัวนี้ก็โอเค เพิ่งได้มา สเปรย์น้ำแร่ของ Eve and Boy ใช้ดีมาก รุ่นนี้ Fresh Drop แป้ง Coslook อายแชโดว์ตลับเล็กๆต่างๆ สกินแคร์ของนินทั้งหมดนะคะ พวกครีมกันแดด โรลออน น้ำเกลือ ยาแต้มสิว น้ำตบ Ocean Skin ครีมกันแดดคิวเพสรุ่นเอลซ่า แล้วก็พวก body lotion พวกที่คาดผม ที่ฉีดผมให้ผมพันกัน ตัวนี้ใช้ดีมาก Pink Oil ของเอลแซฟรุ่นนี้ดีมากๆสำหรับคนที่ผมเสียนะคะ ให้ใช้ใช้ใช้ แล้วก็สเปรย์สำหรับฉีดเสื้อผ้าของ Oriental Princess ไม่รู้เขาเลิกผลิตไปหรือยัง แต่มันใช้ดีมากเอาไว้ฉีดผ้าให้มันหอมๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชั้นลิปสติก แป้ง shading ที่ไม่สามารถยัดเข้าไปในตู้นั้นได้แล้ว แล้วก็ชั้นนี้นินก็จะเก็บแบบเป็นพวกขนตาปลอม ซิลิโคนแปะนม นี่ก็จะเป็นพวกกระเป๋าใส่แปรงแต่งหน้า ค่อนข้างเกลียดพื้นกระเบื้องในห้องนอนตัวเองมาก ซึ่งมันติดมากับบ้านหลังนี้ที่นินซื้อ แต่ไม่มีเงินทำกระเบื้องใหม่ค่ะ ก็เลยใช้วิธีการแบบว่าอะมองเผินๆไปแล้วก็ซื้อพรมมาปูทับ เพื่อจะได้พรางตากระเบื้องบางส่วนบ้างนะคะ พรมก็ซื้อที่ Index เช่นเคยค่ะ100กว่าบาทซื้อช่วงเซลล์เนาะ และนี่ก็คือห้องนอนของนินนะคะ เป็น room tour คิดว่ามันไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากดูก็จัดให้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียหรือเปล่าวะ <laughs> ได้ไอเดียนิดๆหน่อยๆ ไปตกแต่งห้องเนาะ แล้วก็รู้ว่าในห้องนินจัดการกับห้องยังไงนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้ว ถ้าเดี๋ยวมีคลิปหน้ามาฝากก็รอติดตามอย่าลืม Subscribe ช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะ เหงามากเลย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย